ตัวเดียวเพื่อนมันอยู่ไกล อะไรของเขาวะ
ที่จะเบิกก็เบิกไอ้สัส
ที่บทจะโง่ก็โง่บทจะฉลาดก็ฉลาดเนาะ
ตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียว
แต่มอสซินนะ
ตัวเดียวใช่ไหม
มีตัวเดียวตรงเนี้ย
บทจะเก่งก็เก่งนะไอ้เหี้ย
เหลือตัวเดียวตรง
เดินสี่อ่ะชั้นสองไอ้สัส
ไป
ที่หนึ่งมีสี่ครบเลยนะอยู่ชั้นสอง
น้ำตัวนี้ตามมา
เห็นน้องเห็นน้อง
หลังคา ดึงได้ป่ะดึงได้ป่ะ
ได้
ไอ้ขวามาตัวนึง
เด็กที่หนึ่งปะ
เออ
หลังคา
เอ๊ะ เอาโดนลงมาไป
เออ
ไอ้แมวบ้านนี้มีนะเว้ย
ไอ้เพิ่งไม่อยู่กับมึงนะ
เออไม่เป็นไรมึงเคลียร์ที่นู้นเลย
แย่ว่ะ
เดี๋ยวตัวเดียว
ตายแล้วตายแล้วเพื่อนตายแล้วตายแล้วไปตรงไอ้ปื้ม
สวย
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ปืนว่ะเฮียตัวผมอ่ะ
เฮ้ยกูโดนลุมต่อยว่ะสองตัวสองตัว
มากู
เออไปใส่กา
กูหนีก่อน
เฮ้ยยิงให้หน่อยดิยิงผมเลย
ไหน
สวยคนบินเข้าบ้านสองตัวคนบิน
ยิงหน่อย
น้อยตัวมั้ง
เฮ้ย เดี๋ยวตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้วเออ
ไอ้เจ้าแมนจะตายดีนะผมยิงแค่มันจะซ้ำพี่แล้วผมยิงไม่เข้าหัวนะ
มันจะซ้ำกู เฮ้ย
กระดาษก็มี
มือสะกระดาษมีนะ
เออเรื่อง โอ้พ่อมึงตาย
ลมควันมาเปลี่ยน
น็อกแล้ว
เหลือกระดาษ
บ้านหน้าผมตัวหนึ่ง
โอ้ยเฮีย
เป็นเนิน
ขวามือแล้ว
เออหลังตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
หน้ามึง วิ่งไปทางแล้วน็อก
อยู่ในสมองตัวหนึ่ง
เหยียบแม่งเลยอะชุบป่ะ
ผม ไอ้เหี้ยกูอยากรีเฟกไปแล้วไอ้เหี้ย
ผมแค่สองตัวเอง โอ้ยนิดเดียวเอง
ลองก็มาตีหน่อยดิ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย ก็อยู่ตรงนี้
ไม่หายิงตีนซ้ายได้นะพี่
ไม่โผล่มาเลย
เออจาก conaxy เปล่า
โอ้ยเฮียบิน
หลังน้ำซ่าหลังน้ำซ่
ใช่ไหม
โอ้ยเอ้ยโดนกด
ระเบิดน้ำวินไปรับแม่
เออ
ตัวนึงขับรถอยู่ยางแตกแล้วใช่ไหม
ดัง
เอา
ขับซ้ายหรือขวา
ข้างเรือข้างเรือ ข้างเรือข้างเรือ
คนดักนะเคมาไม่ได้
เออมาเอาก่อน ผมกับพึ่งกันไปไอ้บีรีบตบดิ
โอ้เจ็บแล้วเนี่ย
ตรงไหนเพิ่มซ้ายหรือขวา
ซ้ายตัวหนึ่งซ้าย
โอเคเพิ่ม
กูเจ็บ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 
ตัวหนึ่ง ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัว
ขวาเจ็บมากไอ้เหี้ย
ไหนตรงไหน
ซ้ายเจ็บเลยซ้าย
สายไกลเลยขวาก็เจ็บ
ก็ขวาไม่ไกล
ขวาน็อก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 
โอ้เรียบร้อย
โอ้ยซ้ายกูหยกแมน
เจอซ้ายตัวท้ายแล้ว
โอ้ผมแลบจัดเลย
ขวาเจ็บขวาเจ็บมากขวาเจ็บมากวิ่งได้แมนตอนนี้ บินปาดได้หน่อยสวย
สวย
เขาโคตรซากปื้ม ตุนไป
เฮ้ยเจ็บมากแล้ว
ใช่ไหมเหรอ
หลังต้นไม้
เดี๋ยวเวนเอ้ย
ปื้มสโมองให้กูกดให้ปื้ม
รอดแล้วพี่ เจ็บจังวะ ช่วยเพื่อนเดี๋ยวพี่พงษ์
ต้องหินต้องหิน
ตาเห็นเป็น
หัวตาตัวนึงหัวตาตัวนึง
หินเจ็บมากหินเจ็บมากเจ็บมาก
ช่วยเพื่อนเดี๋ยวพี่พงษ์ป่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
พี่พงษ์ช่วยเพื่อนก่อน
โอเคกูเจ็บ
ไม่เห็นเลยพี่
หน้ากูดักแล้วหน้ากูดักแล้ว
ไอ้จะบอกให้จะบอกสวย
บ้านเจ็บแล้ว2 เม็ด บ้านตายบ้านน้องเอ้ยบ้านน้องบ้านน้องบ้านน้องเอาต่อเลยเปล่า
เฮ้ยหลังเข้า โอ้โหเย็ดแม่เต็มที่
บ้านมัน
น้องสองเราช่วยหน่อยเพิ่ม
โอ้โหของทุ่งน็อกทุ่งน็อกห้องน้ำอยู่ห้องน้ำซ้ำไม่ได้
ทุ่งสี่นะทุ่งสี่นะ
ห้องน้ำไหนพี่ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำจริงๆใช่ไหม
เออจะน็อกอีกตัวหนึ่งสวย พลังคอมโบไอสัตว์ ESLR เย็ดแม่
ที่นั่นใหม่มันไม่ยิงผมหรอก แต่บ้านไม่มีคน
เราออกก็ได้ว่าเราออกมันต้องออกชัวร์
บ้านน้อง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 
ชั้นไหนชั้นไหนน้อง
ชั้นสอง โอเคสวย
น็อกชั้นสามน็อกชั้นสามน็อกเหลือเห็ดชั้นหนึ่งอะระวังด้วย
อ๋อเห็นละ
ไม่ในบ้านต้องมีตัวนึงแถวเราอ่ะ มันชั้นสามมั้งชั้นสามน่าจะมีตัวหนึ่ง
ชั้นสามมันอยู่เพิ่ม
เออชั้นสามใช่เห็นแล้ว
เห็นไปไหนแล้ววะ
เห็ดไม่รู้
เห็ดหายวะ
ชั้นสามนอนชั้นสามนอน
เดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยว
เห็ดวิ่งไปด้านหลังได้มันยังไม่ลุก เออเน็ตตรงเน็ตสวยแล้วก็เห็ดชั้นหนึ่ง
สวย
เห็นหายวะ
อุ้ยเจ็บปะน่ะเฮีย
อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้าย
นอนอยู่
ได้ไปหลังกูเพิ่มเจอ เออ
ดูคอนเสิร์ตให้
โดนไฟโดนไฟข้างบนโดนไฟ
เพื่อนน็อก
ตัวไหนน็อกตัวไหนน็อกข้างบนน็อกข้างบนน็อก
ตรงรั้วตรงรั้วตรงรั้ว
ตามนั้นแล้ว
ที่เมงเมงอะไรอ่ะ เออตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เออ เพื่อนทำดิ
ไม่รู้ผมยิงแม่งแบบ ขับรถมั่วเลยอะเฮียชนฟางชนนู่นชนนี่หมดเลยอะ
ป้าเพิ่งมา
ช่วยกูบินด้วยเหรอพี่
ปื้มหลัง
โทษว่ะ
ตัวไหนดาวคุณบิน
หลังมึงหลังมึง
ตัวยิงหลังผมใช่ปะ
รถออกไป
วิ่งมาซ้ำกูเหมือนจะวิ่งมาซ้ำกู ปล่อยแล้วก็เหลือมาร์คสอง
เรื่องบ้องเขาเดี๋ยวตันเลยครับ
โอ้ไม่ได้เล่นอีกแล้วอะไรวะยศแม่
จะเลิกกดไม่เลิกกดไม่ได้สิกดคลิปยิง
มันเนียนนะเว้ยหาได้เนี่ย แหมคอหักแล้วไอ้สัส
บินขวาคอบิน
ลองตัวฟ้ามาหน่อย
กูเจ็บกูเจ็บ
มีเวกเตอร์นะเว้ย
ซากมาก
เป็นยิงเป็นยิงชั้นสุดท้ายเลย ชั้นสุดท้ายตัวหนึ่ง
ทำให้ทำให้
ตายอะไรอย่างเงี้ย
รถตู้รถตู้พี่แมนรถตู้รถตู้
ทำให้
ไปช่วยดิเจ้าแมนปีนเข้าไปช่วยดิ
รถตู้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 
สวย
เออวันนี้
หลังตึกคนบีระวัง
ไม่ได้แล้ว
หาอยู่
เห็นได้ยินติดศพเลยอ่ะ
สู้ใครไม่ได้เลยกันเลย
สวยเพราะพี่ใจร้อนกันนะพี่ชาย
ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลมฮะเยอะเยอะเยอะ
PUBG ที่รักคือตายรัวๆอ่ะ
ยิ่งถึงก็ขั้นฟ้องแฟนเลย
สาดกระจายนะสาดกระจายเยอะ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 
ตาท็อปมีคนบอกคุณบี ความยากก่อนนะ
รอดูครับ
อยู่ชั้นไหนคุณบีน
ชั้นหนึ่ง
ไม่เห็นเลยว่ะ สวย
ไอ้ตัดกูระบายกับไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยเสื้อขาว
โอ้ย
แม่กูลิงลมฟันแม่งเลยไว้ไอ้สัตว์
พี่ผมอย่าหลุดดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเกินไป แม่อุ้ยยึดแม่ตามโม่ไอ้น้องโม่พี่ขอโทษพี่จิกไปนิดนึง
<laughs>
แม่กูจะตาย เหลือขวาเหลือตึกขวาฝั่งนี้เหลือฝั่งนี้มาร์คสอง
ถ้าไม่ออกสายไปก็รอดแล้ว
อ่ามันติดอะดิ
ปีสตาร์รถดิ
มันไม่ตีขับเอาหักซ้ายไปลงไปเลยอ่ะ
อะไร
ปีสตาร์รถช่วยเพื่อนดิ
เออ
เกลียดว่ะ
น้องก็หนึ่ง
โอ้
เนี่ย
อุ้ยเจ็ด
ย
ผมขับเองดีกว่า
แม่ พี่ฟองน้องหนึ่ง
คุณโอ้คุณขับแล้วคุณโลกจังวะผมเห็นคุณโดนยิงแล้วคุณ
อุ้ยน้องสอง
เฮ้ยไอ้บีนไป
สะบัดมั่วเลย
ไอ้เหี้ยเกินไป
ตรงไหนทั้งสองคุณเบน
ใจเย็นไอ้ปื้ม
ไอ้มือเหี้ยบอกแล้วอย่ายิงคมไอ้สัตว์
ช่วยเจ้าแมนได้อยู่ถ้าเราตรงนั้นน็อกสอง
อย่างชอบ
พี่ฟองไปช้าเลยอย่ามันชุบเออ
เอาน็อกสองเลยเหรอตรงเนี้ย
ไอ้บินยิงช่วยมึงน้องสองเลยสไนด์อ่ะ
ขึ้นเขาหน่อยขึ้นเขาหน่อยขึ้นเขาหน่อย
เอ้าพี่บินมึงแม่นเลย เคมาแมน
อย่าใต้ อ๋อ
บิน น็อกเปล่าตัวนี้ตัวน็อกนี่ เล่นไปบินมึงเล่นไป ซูแมน
มันน็อกอยู่เว้ยไม่มีเพื่อนมาชุบอะ
กูบอกแล้วไอ้มือเหี้ยอย่าคม
เหี้ย
ได้แล้วได้แล้วที่แล้วโอ้ย
โอ้ขับรถ เต็มตีน
จัด
ขับขวาอยู่ไงแล้วกูโดนมันยิงแล้วทีนี้กูจะหัก
ไม่
เอ๊เอ
ซ้าย
ตอนแรกคุณจะเดี๋ยวผมย้อนดู stream เลยไม่ได้หัก
อะเอะเอะ
เอาดิเอาดิ
คุณไม่ได้
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป